โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลังจากลงมาจะเก็บหน่อโจดแล้วบาดนี้ก็มาเก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ดปวกไก่น้อยยุ่มนึงอยู่นี่ <laughs> เห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อย เก็บหน่อโจดมาแล้วก็มาเก็บเล็มเห็ดปวก ไปหมกกันดอกน้อยๆ บาง 4-5 มื้อมันเอาแฮงหลาย บาดฝนตกมา 2 มื้อ 3 มื้อต่อกัน เกิดเห็ดปวกน้อย เบิ่ง นี่ หลายคัก เบิ่งเนี่ย เบิ่งยุ่มนี่เนี่ย โอ้ย เห็ดปวก พี่ พี่ เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกน้อยนำกัน ปีนี้มันคือเกิดคักแท้ อยู่สวนเจ้าของ เบิ่งยุ่มนี่ เป็นอยู่ข้างป่าข้างโพน บ้านมื้อเช้ามา บ้านนี่บาน นี่เริ่มสิบานแล้ว เบิ่ง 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 โอ้ย มาเก็บเห็ดปวกน้อยนำกันเด้อ นี่หอมมดแดงมันเก็บยากเลยเด้อ บานมีมดแดงเบิ่ง อื้อ ยุ่มนี่แหม มื้อเช้าลงมาเบิ่ง เห็นบ่ทันได้เก็บ ไปเอาหน่อโจด เอาหน่อโจดก่อน พี่ยุ่มหนึ่ง กำลังแทงขึ้นมาเป็นหนามๆ อยู่นำดิน นี่ เห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อย เด็ดขาพร้อม โอ้ย บ่มีผู้ถือกล้องให้ มาผู้เดียว ถอดเอาทีละดอกซะแล้วนี่ หยุมแฮงบ่ได้มันสิมุ่น ค่อยเก็บ เก็บแฮงบ่ได้ดอกมันน้อย โอเค เงี่ยออกพร้อม ดอกน้อยๆ เอาไปหมก เอาไปเอาะ แซ่บอยู่เด้ มาเด้อ มาเก็บเห็ดปวกน้อยนำกัน อีกสองสามมื้อนี่เห็ดหน้ามุม เห็ดหน้างัว เห็ดละโงกก็สิเกิดเด้อ เห็ดม่วนนี่เกิดแล้วนี่ มื้อเช้าไปก็เห็นอยู่สองสามดอกในป่าโจด นี่แต่บ่มาเบิ่งแลงนี่บานถิ่มเบิดนี่น้อย มันดอกน้อย เขาบ่ค่อยเก็บ ติดดิน ต้องค่อยเลือก เลือกเอา เต็ม กำลังบานขาวอากลากอยู่ เต็มดินอยู่ หมู่หนึ่ง ดอกน้อยๆ